สวัสดีค่ะ วันนี้ยายน้อยทำน้ำยาล้างจานนะคะ จากกากกาแฟค่ะ น้ำยาล้างจานของยายน้อยจะทำจากกากกาแฟนะคะ กากกาแฟที่เราทานแล้วไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์มากๆยายน้อยเคยเอาไปใช้แล้วค่ะทำไปใช้แล้วปรากฏว่าน้ำยาล้างจานที่ทำจากกากกาแฟเนี่ย จะล้างถ้วยจานได้สะอาดดีมาก แล้วที่สำคัญนะคะจะดับกลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นคาวของถ้วยจานติดเหลืออยู่เลย คราบมันคราบอะไรเนี่ยออกหมดเลยนะคะ ถ้าหากว่าทุกท่านสนใจที่อยากจะได้สูตรของยายน้อยสูตรนี้ไปใช้ทำนะคะ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วยายน้อยจะบอกว่าวิธีการทำทำอย่างไรนะคะ อันนี้ยายน้อยทำเสร็จแล้วค่ะทำเสร็จแล้ว ก็รอให้ฟองเขายุบตัวไปซะก่อน แล้วก็จะกรอกใส่ในขวดเอาไว้ใช้นะคะ ถ้าหากว่าสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะยายน้อยจะบอกสูตรเลยค่ะว่าทำยังไง ขอบคุณนะคะ